สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นเคลที่ รากลอยนะคะ เป็นแบบไหนเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นเคลนะคะอันนี้คือต้นต้นของเคลแล้วอันนี้ก็คือรากค่ะ รากก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้พอพอรากโคนต้นลอยขึ้นมาเงี้ย เราก็จะต้องมา ทำการใส่ดินใส่ปุ๋ยเพื่อพูนโคนของเขานะคะทำไม มาดูเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะที่รากลอยนะคะ ต้นนี้ก็รากลอยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเก็บ หักใบออกเพื่อจะได้ทำงานได้สะดวก เนี่ยค่ะ รากของเคลค่ะ ต้นนี้ก็รากลอยเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เด็ดใบออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ทำงานโดยการใส่ดินนะคะ ต้นนี้ก็รากลอยค่ะเนี่ยค่ะ ถ้ามีต้นหญ้าเราก็ถอนทิ้งนะคะเพราะต้นหญ้าก็จะมาแย่งอาหารแย่งน้ำแย่งอาหารค่ะ ต้นนี้ก็รากลอยเหมือนกัน นะคะเนี่ย เนี่ย รากลอยขึ้นมา ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นานๆนะคะเดี๋ยวเคลมันจะตาย เนี่ยค่ะคือสาเหตุที่ทำให้ รากต้นเคลลอยนะคะก็เพราะว่าดิฉันใช้ สายน้ำฉีดฉีดต้นเคลเนี่ยค่ะรดน้ำอย่างเงี้ยทุกวันเลย ดินที่อยู่ตามต้นเคลเนี่ยนะคะมันก็ค่อยๆออกไปตาม ค่อยๆหายไปหลุดไปตามกระแสน้ำที่ดิฉันรดต้นเคล รดเนี่ยดิฉันรดอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะ วันละห้านาทีให้น้ำท่วมขังเลยค่ะ รดทุกวัน ห้านาทีปล่อยไปนะคะเพราะเคลต้องการน้ำมากอย่ารดน้ำแค่เปียกผิวเผิน แฉะแฉะแค่นั้นนะคะถ้ารดแบบนั้นนะขุดดินลงไปข้างล่างนะคะ ดินก็ยังแห้งอยู่เลยแต่ข้างบนชื้นแต่ดินที่เราขุดลงไปนะแห้งต้องรดน้ำอย่างนี้เลยค่ะ รดให้ชุ่มเลย ไม่ต้องกลัวว่าเคลน้ำจะท่วมตายนะคะ เพราะดิฉันก็รดอย่างเงี้ยทุกวัน พืชผักรดทุกวันค่ะ อันนู้นเหมือนกันพออยู่ไกลๆดิฉันก็ใช้สายยางฉีดเนี่ยพอเราฉีดไปเรื่อยๆดินมันก็หลุดไป รดจน ชุ่มเลยนะคะ ปล่อยน้ำทิ้งไว้ห้านาที ของใครรดแบบไหนไม่รู้นะคะแต่ดิฉันรดแบบเนี้ย รดให้ชุ่มฉ่ำเลย เนี่ยคือสาเหตุของการทำให้ รากต้นเคลลอยนะคะเนี่ยต้นนี้เราจะเห็นชัดเลย การรดน้ำแบบนี้นะคะก็จะทำให้ รากลอยแบบนี้ล่ะค่ะ นะ ทีนี้วันนี้ก็จะมา แก้ไขการที่รากของผักเคลลอยนะคะโดยการใช้ ดิฉันก็จะใช้อันนี้ค่ะ แกบดำ เนี่ย เอาแกบดำแล้วก็ดินก้ามปูเนี่ยนะคะ ปุ๋ยมูลมูลวัวนะคะดิฉันใช้ปุ๋ยมูลวัวด้วยผสมกัน เนี่ยคือสามส่วนนะคะเป็นปุ๋ยมูลมูลวัว หนึ่งส่วนแล้วก็แกบดำ หนึ่งส่วนแล้วก็ ดินก้ามปูสองส่วนเดี๋ยวจะผสมให้เข้ากันนะคะ เราต้องถ้ามันมี ฝุ่นจาก พวกนี้เราต้องใส่แมสนะคะ หน้ากากอนามัยนะป้องกันไม่ให้ฝุ่นพวกนี้เข้าจมูกเรา นะคะ ก็เอาดินเนี่ยใส่ไป แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอา เราก็เอาดินที่เราผสมไว้เนี่ยมากบใส่โคนต้นนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะเมื่อรากเคล ลอยขึ้นมานะคะจนเห็นรากเห็นโคนต้นเนี่ยเราก็จะต้องเอาดินเอาปุ๋ยปุ๋ยมูลสัตว์นั่นนะคะที่ดิฉันใช้เนี่ยเอามาใส่แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มการรดน้ำนะคะไม่ใช่รดแค่ให้ผิวดินเปียกนะคะต้องรดนานๆเลยเลยค่ะดิฉันนี่รดห้านาทีเลยนะให้น้ำท่วมซึมลงไปถึงใต้ดินจริงๆไม่งั้นมันก็เปียกแค่ข้างบนรากก็ ไม่ได้ดูดน้ำเต็มที่นะคะยิ่งหน้าหน้าหน้าแล้งด้วยเนี่ยเราต้องรดน้ำเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยดูนะคะ ดิฉันรดน้ำจนเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะซึมไปค่ะ เนี่ยต้นเคล เคลต้นนี้นะคะ มีต้นอ่าอะไรเนี่ย ต้นกะเพราแทรกขึ้นมา เดี๋ยวดิฉันจะต้องตัดแหละ คือเราปลูกเราจะเอาต้นเคลไม่ได้เอาต้นกะเพรา ถ้ามีต้นกะเพราแทรกเนี่ยนะคะ ก็ตัดทิ้ง แต่ว่า <laughs> ตอนแรกก็เสียดายว่าเดี๋ยวจะตัดไปผัดกะเพรา วันนี้จะตัดไปผัดกะเพราค่ะ นะคะ เพราะเราจะเอาต้นเคลเราไม่ได้เอาต้นกะเพรา กะเพรามันปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายมากแล้วก็มีเยอะด้วยหลายต้นนะคะ ถ้าไม่มีโรคนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ตอนนี้เคลของสวนดิฉันเนี่ยไม่มีโรคนะคะ แต่ว่ามดเริ่มขึ้นแล้ว มดคันไฟน่ะ ที่มันกัดแล้วเจ็บ ถ้ามีมดพวกนี้ขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาขี้เถ้านะคะ มา มา มาโรยรอบๆต้นโรยบางๆนะคะ มันก็จะไล่เอามดคันไฟพวกนี้ออกไป แต่ถ้าเราไม่ไล่มดนะคะ มดมันก็จะพาเพี้ยมาค่ะ เพี้ยมันก็จะมาดูดน้ำตามก้านใบลำต้นเนี่ยทำให้ต้นเคลเนี่ยนะคะ ขาดน้ำขาดอาหารแล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะ เคลอายุยืนก็จริงนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักดูแล ถ้าเราไม่รู้จักดูแลเอาใจใส่นะคะ มันก็จากอายุยืนก็เป็นอายุสั้นได้ค่ะ ก็เหมือนกับคนนี่แหละค่ะ นะคะ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ พ่อแม่ยามแก่เฒ่า หาน้ำหาข้าว แล้วก็บำรุงทางจิตใจ ถ้าท่านมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ได้รับกำลังใจจากลูกๆหลานๆนะคะ ท่านก็จะมีกำลังใจที่ดี แล้วก็แข็งแรงทั้งกายและใจก็จะอยู่กับเราได้นานๆนะคะ ก็ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกๆคนมีเงินใช้ตลอดไม่ขาดสายนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ